สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวราศีเมถุนทุกๆท่านเลยนะคะ ก็วันนี้ค่ะเราจะมาเปิดดวงให้กับชาวราศีเมถุนนะคะ ประจำเดือนมิถุนายนกันค่ะ ก็ก่อนอื่นที่เราจะไปเปิดดวงนะคะเมย์ต้องขอพูดคำว่า Happy Birthday นะคะ ให้กับชาวราศีเมถุนทุกๆท่านเลยนะคะ ขอให้ปีนี้ค่ะเป็นปีที่คุณจะมีความสุขมากที่สุดนะคะคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการค่ะ ขอให้คุณนะคะ สุขสมหวังในเรื่องราวของความรักนะคะ สำหรับลัคนาราศีนะคะเมย์ปะไว้ให้นะคะในใต้คลิปวิดีโอสามารถที่จะไปเช็คกันได้เลยนะคะ คุณชาวราศีเมถุนนะเมย์ตัดตามโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณดูตามโหราศาสตร์ไทยและ Energy นะคะ ตรงกับคุณก็สามารถที่จะดูได้เช่นกันค่ะ เดี๋ยวเรานะคะมาเริ่มกันที่คนโสดนะคะ ชาวราศีเมถุนกันก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวขอดูลัคนาราศีนะคะ ของคนที่จะเข้ามาในชีวิตของชาวราศีเมถุนประจำเดือนมิถุนายนกันก่อนเลยค่ะ ราศีเมษค่ะ ราศีมังกร ราศีกุมค่ะ ราศีกันนะคะ และราศีพิจิกค่ะ เดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำนะคะ จากไพ่ให้กับคุณกันก่อนเลยนะ เมย์แค่รู้สึกว่าไพ่อะค่ะ อยากจะบอกกับคุณนะคะว่าอยากให้คุณนะคะ จินตนาการถึงชีวิตของคุณ ชีวิตคู่ของคุณ คนรักของคุณนะคะ ว่าคุณต้องการที่จะให้ใครนะคะ เข้ามาในชีวิตของคุณ คุณอยากได้คู่ครองแบบไหน คุณอยากได้คู่รักแบบไหนอะค่ะ อยากให้คุณนะคะ จินตนาการถึงเขาคนนั้น และก็อยากให้คุณนะคะ มีแรงบันดาลใจและมีกำลังใจที่จะรอคอยคนคนนั้นนะแม้ว่าในเวลานี้ค่ะ บางท่านคุณอาจจะโสดมานานแล้วค่ะ แต่เมย์อยากให้คุณนะคะ มีความหวังในเรื่องราวของความรัก อยากให้คุณเชื่อค่ะว่าความรักที่ดี ความรักที่มั่นคง และความรักที่คุณปรารถนาค่ะ จะเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอน เมื่อไหร่ก็ตามค่ะ ที่คุณนะคะ บอกกับตัวเองว่าฉันจะไม่ได้เจอ มันหมายถึงการที่คุณนะคะ ปฏิเสธความรัก ปฏิเสธพรจากพระเจ้านะคะ ปฏิเสธของขวัญที่พระเจ้าจักรวาล และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณกำลังที่จะมอบให้คุณนะคะ อยากให้คุณนะคะ มีความหวังไว้นะ ว่าคุณจะได้พบเจอกับคู่รักที่คุณอยากที่จะเจออย่างแน่นอนค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามค่ะ ที่กฎแห่งแรงดึงดูดของคุณ มันพร้อมที่จะทำงานแล้วค่ะ มันจะดึงดูดผู้คนให้เข้ามาสู่ชีวิตของคุณนะ คุณชาวราศีเมถุน เพราะฉะนั้นนะคะ เติม energy ให้ตัวเองนะคะ สร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเอง เติมกำลังใจให้กับชีวิตของตัวเองค่ะ เพื่อที่คุณนะคะ จะเป็นแรงดึงดูด ดึงดูดผู้คนให้เข้ามาสู่ชีวิตคุณ ดึงดูดคู่รักที่คุณปรารถนาให้เข้ามาสู่ชีวิตของคุณค่ะ คุณชาวราศีเมถุนนะ เดี๋ยวเมย์ขอไพ่ทาโร่นะคะ บอกกับคุณหน่อยนะชาวคุณโสดเนาะ ดูหน่อยค่ะว่าไพ่ทาโร่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะสำหรับเดือนมิถุนายนนี้นะชาวราศีเมถุน เมย์แค่รู้สึกว่าการเริ่มต้นใหม่ในชีวิตของคุณมันเกิดขึ้นแล้วค่ะหลังจากที่คุณน่าจะตัดความสัมพันธ์ครั้งล่าสุดนี้ไปหรือว่าคุณน่าจะเหมือนจบความสัมพันธ์กับครั้งล่าสุดนี้ไปอะค่ะ เมย์แค่รู้สึกว่าเดี๋ยวคุณนะคะจะมีการเริ่มต้นใหม่ เดี๋ยวจะมีใครบางคนค่ะ เข้ามาสู่ชีวิตของคุณนะคะ เมย์แค่รู้สึกว่าถ้าก่อนหน้านี้คุณคนโสดคุณเคยเสียใจในเรื่องราวของความรักหรือว่าคุณเคยผิดหวังในเรื่องราวของความรักมาค่ะมันถึงเวลาแล้วค่ะที่สิ่งที่ไม่ดีเหล่านั้นจะออกไปจากชีวิตของคุณมันถึงเวลาแล้วค่ะที่สิ่งดีๆจะก้าวเข้ามาสู่ชีวิตของคุณคุณจะได้เจอคนใหม่ๆที่จะก้าวเข้ามาสู่ชีวิตของคุณเมย์มองว่าคนเก่าๆอะค่ะคุณน่าจะ จบประเด็นจบดราม่าแล้วล่ะชาวราศีเมถุนมันน่าจะไม่มีภาคต่อสำหรับคุณกับเขาแล้วนะคะทีเนี้ย สำหรับคนโสดคุณจะได้พบเจอรักครั้งใหม่เป็นความรักที่ รวดเร็วมากๆเลยค่ะแล้วก็เป็นความรักที่มั่นคงด้วยเช่นกันค่ะเมย์รู้สึกว่า ความผิดหวังเสียใจเนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นกับคุณแล้วนะ เมย์ว่ามันถึงเวลาแล้วค่ะที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณเทวดานางฟ้านะคะที่คุณเคยขอพรไว้เนี่ยถึงเวลาแล้วค่ะที่ท่านจะประทานพรให้กับคุณแล้ว มันถึงเวลาแล้วคุณคนโสดที่คุณนะคะจะได้พบเจอเนื้อคู่ของคุณ ก่อนหน้านี้คุณน่าจะเคย เจอคู่กรรมอ่ะเป็นคู่กรรมที่ มันมีแต่เรื่อง toxic ในความสัมพันธ์นะคะ มันมีแต่ความทุกข์ใจเวลาที่คุณอยู่ในความสัมพันธ์นั้นนะคะไม่แค่รู้สึกว่าคู่กรรมของคุณเนี่ยมันหมดวาระที่คุณจะต้องได้เจอกับเขาแล้วนะ ความผิดหวังเสียใจความทุกข์ความเศร้าใจที่คุณเคยเจอมาก่อนหน้านี้ค่ะในเรื่องของคนรักเก่าแฟนเก่าเนี่ยไม่แค่มองว่ามันจะไม่มีทางที่จะได้กลับมาอีกแล้วอะค่ะมันจะไม่มีวันได้หวนคืนกลับมาแล้วคุณคนโสดชัดเจนมากสิ่งที่เมย์จะต้องพูดในเรื่องของคนรักเก่าอะค่ะเพราะว่าในบางท่านที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ย ยังแบบแอบรอคอยคนรักเก่าอะไรแบบนี้ไม่แค่อยากจะบอกกับคุณนะคะว่าเขาอาจจะไม่ได้กลับมาแล้วเพราะว่าคุณกับเขาอะค่ะหมดวาระซึ่งกันและกันแล้วแล้วก็สำหรับบางท่านที่คุณเคยผ่านความรักที่มันโหดร้ายมานะคะเป็นความรักที่มันทำให้คุณเสียใจมากๆนะคะไม่ว่าจะด้วยเรื่องอะไรไม่ว่าจะจบลงด้วย เหตุผลอะไรอะค่ะเมย์อยากจะบอกกับคุณนะคะว่ามันจบลงไปแล้ว คุณจะไม่ได้เจอกับความทุกข์ความเสียใจแบบนั้นอีกแล้วค่ะ ประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำรอยอีกแล้วค่ะในเรื่องราวของความรัก จะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่คุณจะได้เจอกับคนใหม่ รักครั้งใหม่ แล้วก็จะเป็นความรักที่มั่นคง แล้วก็จริงจังจริงใจกับคุณด้วยอะค่ะ เป็นความรักที่ซื่อสัตย์มากๆเลย คนคนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าทำไมเขาดูแบบ friendly จังเลย แต่จริงๆแล้วอะค่ะ มันอาจจะเป็นแค่บุคลิกของเขาที่เขาอาจจะเป็นคนที่มีพลังงานบวก มันเลยทำให้ใครหลายๆคนนะคะอยากที่จะเข้ามาหาเขา เพราะว่าด้วยความที่เขามีพลังงานบวกเนี่ย การที่เขาอยู่กับใครเนี่ย เขาสามารถที่จะทำให้คนคนนั้นสบายใจได้นะคะ มันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นในเชิงแบบชู้สาวอะไรแบบเนี้ย แต่ว่ามันอาจจะเป็นด้วยเรื่องของมิตรภาพอะนะคะ แต่คนคนนี้เวลารักใครแล้วรักจริง พร้อมที่จะทุ่มเท พร้อมที่จะเดินหน้าไปกับคนคนนั้นอย่างเต็มที่อะค่ะ แม้ว่าตัวเขาอาจจะเป็นคนที่ มีใครหลายๆคนเข้าหาก็ตามทีอะ แต่ด้วยความที่นิสัยของเขาอะค่ะ มันมั่นคงจริงจังจริงใจกับคู่รักของเขาอะ ตอนที่เขาโสดอะ เขาอาจจะแบบมีบ้าง มีคนคุย มีอะไรแบบเนี้ย แต่พอเวลาที่เขาตัดสินใจเลือกใครแล้วอะค่ะ เขาจะรักมั่นคงนะ สิ่งที่เมย์อยากจะบอกคุณ ดักคอคุณไว้ก่อนเลยนั่นก็คือ คุณอาจจะรู้สึกว่าทำไมผู้ชายผู้หญิงคนนี้ดูแบบเขาเข้าหาคนง่ายอะไรแบบนี้ค่ะ มีคนเข้าหาเขาเยอะอะไรแบบนี้ ด้วยนิสัยของเขาอะค่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่นิสัยดีมากๆอะค่ะ แล้วก็เป็นคนที่อ่อนโยนนะ อบอุ่นอ่อนโยนนะคะ เวลาที่ ใครอยู่ใกล้ๆแล้วอะ ก็จะรู้สึกเหมือน เขารู้สึกดี เขาเหมือนคิดบวกอะ เหมือนกับเราได้อยู่กับคนที่นิสัยดีอะค่ะ เราก็จะรู้สึกเหมือนว่า คนเนี้ยคุยได้ คนเนี้ยคบได้นะ เป็นเพื่อน เป็นพี่น้องกันได้อะไรแบบเนี้ยค่ะ คือมันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นในเรื่องของชู้สาว หรือว่าเป็นในเรื่องของความรักอย่างเดียวอะ คุณอาจจะรู้สึกว่าคนคนนี้เขาดูหัวเราะง่าย ยิ้มง่ายอะไรแบบเนี้ยค่ะ แล้วคุณอยู่กับเขา คุณก็อาจจะรู้สึกดีด้วยนะคะ คนคนนี้อยู่ด้วยแล้วสบายใจ ไม่ต้องพูดแบบนี้ว่าอยู่กับคนนี้แล้วคุณจะรู้สึกสบายใจ มันจะไม่เหมือนกับความรักที่คุณเคยเจอมา มันจะไม่เหมือนกับความรักที่คุณเคยจบมานะคะ สำหรับบางท่านที่ความรักอะค่ะ มันทิ้งบาดแผลไว้ให้คุณน่ะ จนคุณรู้สึกกลัวความรัก จนคุณรู้สึกว่า ฉันอาจจะไม่ได้เจอกับความรักที่ดีอะไรแบบนี้ค่ะ หรือว่าปิดใจ หรือว่าแบบปิดกั้นตัวเองอะไรแบบเนี้ย ไม่อยากจะบอกกับคุณนะคะว่าคนคนนี้ เขา เป็นคนดีคนหนึ่งเลยค่ะ แล้วก็เป็นคนที่จริงจังจริงใจแล้วก็ทุ่มเท คุณจะรู้ได้เลยว่าคนคนนี้เขาเข้ามาจีบคุณ มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ คุณจะรู้เลยอะค่ะว่าคนคนนี้จีบคุณชอบคุณ โดยที่คุณไม่ต้องเดาว่าเขาคิดยังไงกับเรานะอะไรแบบนี้ค่ะ คนคนนี้จะเป็นคนที่ทำอะไรแล้วชัดเจน และที่สำคัญนะคะคนคนนี้ เขาจะทำให้คุณได้เห็นว่าถ้าไปต่อกับเขาเนี่ยความสัมพันธ์เนี้ยมันมั่นคงนะ เขาอาจจะชัดเจนกับคุณตั้งแต่แรกเลย หรือว่าอาจจะบอกกับเพื่อนของเขา คนในครอบครัวของเขาว่าเนี่ยเขากำลังคุยอยู่กับคุณนะ เขากำลังคบอยู่กับคุณ ก็คือแบบเปิดเผยเลยอะค่ะ จนคุณรู้สึกว่า คนคนนี้เขาเชื่อใจได้ ถึงแม้ว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ friendly อะค่ะ แต่ว่าเขาเชื่อใจได้ ไม่อยากให้คุณเปิดใจหน่อยนะคะ คุณชาวราศีเมถุนนะ คุณคนโสดไม่อยากให้คุณเปิดใจหน่อยนะคะ อย่างน้อยๆเนี่ยไม่อยากให้คุณนะคะ เก็บเขาไว้เป็นเพื่อนก่อน เพราะว่าคนคนนี้จริงๆแล้วอะค่ะ จากหน้าไพ่เขาเป็นคนดีคนหนึ่งเลยนะ แต่ติดตรงที่ว่าเขาอาจจะเป็นคนที่มีลุคเจ้าชู้นิดหนึ่งอะอาจจะเป็นคนที่แบบดู friendly อย่างที่เมย์บอกไป อาจจะแบบมีใครอยากที่จะเข้าหาเขาอะค่ะ ด้วยบุคลิกของเขาอย่างกับที่เมย์บอก ด้วยนิสัยของเขาอะค่ะ มันเลยทำให้ใครๆอยากที่จะเข้าหาเขาแบบเป็นมิตรภาพเป็นเพื่อนอะไรแบบนี้ค่ะ เขาอาจจะมีแบบนิสัยที่ว่าแบบ เหมือนคุณแม่อะ <laughs> แบบอาจจะเป็นคนที่ใส่ใจคนอื่น ใส่ใจคนรอบข้าง ดูแลคนอื่น take care คนอื่นด้วยอะค่ะ มันเลยทำให้ใครหลายๆคนอยากที่จะอยู่กับเขา อยากที่จะอยู่ใกล้ๆเขา หรือว่าบางทีอะคนรอบข้างเขามีปัญหาเนี่ย เขาก็จะมาหาคนนี้ มันเลยอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย เขามีตัวเลือกเยอะหรือเปล่า เขามีคนในสต็อกเยอะหรือเปล่า อะไรแบบเนี้ย แต่จริงๆแล้วอะคนคนนี้เวลาที่เขารักใครอะค่ะ เขารักจริง เขารักมั่นคงนะ ในบางท่านถ้าเกิดว่าคุณเคยเจอสถานการณ์รักสามเศร้ามาค่ะ ในเรื่องราวของแฟนเก่า คนรักเก่าของคุณเนี่ย มันอาจจะเป็นแผลใจของคุณที่ทำให้คุณรู้สึกว่า คนคนนี้มีคนเข้าหาเยอะ แล้วก็กลัวว่า จะเหมือนแบบ เจอกับสถานการณ์รักสามเศร้าอีก แต่เมย์แค่รู้สึกว่าไม่หรอกค่ะ คนคนนี้ เขาพร้อมที่จะฝ่าฟันไปกับคุณเนี่ย เขาพร้อมที่จะเดินหน้าไปกับคุณเนี่ย แต่ว่า อย่างที่บอกว่าคุณอาจจะมีความรู้สึกกลัวในเรื่องราวของความรัก หรือว่าอาจจะรู้สึกกลัวในรักครั้งใหม่อะค่ะ แต่เมย์อยากให้คุณเปิดใจสักนิดหนึ่งอะค่ะ อย่างน้อยๆ ถ้าเกิดว่า คุณไม่มั่นใจ เมย์อยากให้คุณเก็บคนคนนี้ไว้ในรูปแบบของมิตรภาพ ไว้ในรูปแบบของความเป็นเพื่อนไปก่อนก็ได้นะคะ อย่างกับที่เมย์บอกไปอะค่ะ คุณคนโสดก็คือเมย์อยากให้คุณนะคะเก็บคนคนนี้ไว้เป็นเพื่อนก็ได้ ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่ายังไม่มั่นใจในตัวคนคนนี้อะนะ ถ้าเกิดว่าเขาเข้ามาอะไรแบบเนี้ยคุณอาจจะเหมือนค่อยๆดู ค่อยๆกรองคนคนนี้ไปก็ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่มั่นใจ แต่จากหน้าไพ่เลยก็คือ คุณน่าจะทำอย่างที่เมย์บอกแหละ เพราะว่า คุณน่าจะไม่ได้เหมือนแบบตกลงปรงใจกับคนคนนี้แบบ รวดเร็วกระทันหันขนาดนั้นนะคะแต่เมย์แค่รู้สึกว่าคุณน่าจะค่อยๆดูๆไปเรื่อยๆ เพราะว่าตัวคุณเองอ่ะน่าจะเคยมีประสบการณ์ในเรื่องราวของความรักมาก่อนหน้านี้ คุณน่าจะเคยได้รับบทเรียนบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าการมีรักครั้งใหม่เนี่ยเราอาจจะต้องรักอย่างระวังอะรักแบบที่เราจะรักตัวเองไปด้วยอะค่ะ อันนี้คือสิ่งที่ปรากฏตามหน้าไพ่ที่เมย์เห็นสำหรับชาวราศีเมถุน ใน part ของคนโสดเมย์แค่รู้สึกว่าคุณน่าจะเคยได้รับบทเรียนจากรักครั้งเก่าอะค่ะมาเยอะอยู่พอสมควรมันเลยทำให้เวลาที่คุณจะมีรักครั้งใหม่อะค่อนข้างที่จะกรองคนเยอะเหมือนกันแล้วก็ค่อนข้างที่จะพิจารณาคนเยอะเหมือนกันเพราะว่าหนึ่งเลยก็ไม่ได้อยากให้ตัวเองต้องเสียใจแล้วอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือถ้าจะเริ่มต้นใหม่หรือว่าเปิดใจใหม่อะค่ะคนโสดชาวราศีเมถุนเนี่ยน่าจะประมาณว่าอยากให้ความรักครั้งนี้เป็นของจริงเป็นคนจริง ไม่อยากเสียใจอีกแล้วไม่อยากเจอกับความรักที่เคยผ่านมาไม่อยากให้ประวัติศาสตร์มันซ้ำรอยอะค่ะไม่อยากกลับไปเสียใจไม่อยากกลับไปเจ็บนะคะอีกแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะมีรักครั้งใหม่เนี่ยค่อนข้างที่จะทบทวนค่อนข้างที่จะดูมากเป็นพิเศษสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะสำหรับ EP นี้ก็จะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเมย์ขอไปเปิดดวงให้กับชาวราศีเมถุนนะคะใน part ของคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนและคู่รักที่มีประเด็นมีปัญหากันต่อเลยเนาะ สวัสดีค่ะสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ part คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนและคู่รักที่มีประเด็นมีปัญหานะคะก่อนอื่นเลยค่ะเดี๋ยวเมย์ต้องขอเช็คลัคนาราศีของเขาคนนั้นกันหน่อยนะ ราศีกรกฎค่ะ ราศีกุม ราศีมีนค่ะ ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนและราศีกันย์ โอเค เดี๋ยวเมย์ขอให้คำแนะนำใบแรกให้กับคุณหน่อยนะคะ การเป็นตัวเองอะค่ะ มันดีที่สุดแล้วนะชาวราศีเมถุนไม่อยากจะบอกกับคุณนะคะว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าฉันไม่สวยหรือเปล่าฉันไม่เก่งหรือเปล่า ฉันไม่ดีพอหรือเปล่า เมย์แค่อยากจะบอกกับคุณนะคะว่ามันไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบในโลกใบนี้มันมีแค่สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเราเองเท่านั้นนะคะ เมย์ไม่ได้อยากให้คุณเปลี่ยนตัวเองเพื่อใครนะคะ เพราะว่ามันจะเหนื่อยมาก แต่เมย์อยากให้คุณนะคะ เปลี่ยนตัวเองเพื่อตัวคุณเอง ถ้าคุณเปลี่ยนตัวเองเพื่อตัวคุณเองอะค่ะ วันหนึ่งที่การเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณมันเห็นผลลัพธ์อะค่ะ คุณจะรู้สึกมีความสุข แล้วคุณจะรู้สึกแฮปปี้มากๆ ถ้าในเวลานี้คุณ รู้สึกว่าฉันไม่สวย และการที่คุณจะลุกขึ้นมาค่ะ ดูแลตัวเอง ดูแลความเป็นตัวเองอะค่ะ มันจะดีมากๆเลยค่ะ ที่วันใดวันหนึ่งคุณกลับมาส่องกระจกแล้วคุณรู้สึกว่าฉันดูดีขึ้น ฉันสวยขึ้น ไม่อยากให้คุณเปลี่ยนตัวเองเพื่อตัวเองอะค่ะ ไม่ได้อยากให้คุณเปลี่ยนตัวเอง เพราะคนอื่น เพราะว่าคุณจะเหนื่อยมากๆเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณเปลี่ยนตัวเองเพื่อคนอื่นนะคะ แล้วไพ่อะค่ะเขาอยากจะแนะนำกับคุณนะคะว่ามันถึงเวลาแล้วค่ะ ที่คุณจะต้องดูแลตัวเอง ในเวลานี้อะค่ะ มันเป็นเวลาที่คุณจะต้องใส่ใจตัวเองแล้ว กลับมามองสิ่งที่คุณเป็น กลับมามองคนรอบข้างที่เขาสนใจคุณหวังดีกับคุณและรักคุณจริงๆค่ะ มันถึงเวลาแล้วค่ะ ที่คุณจะต้องกลับมาใส่ใจความรู้สึกของตัวเองบ้าง ถ้าในเวลานี้คุณกำลังวิ่งไล่ใครบางคนหรือว่าสนใจใครบางคนมากจนเกินไป เมย์อยากให้คุณนะคะ หยุดวิ่งไล่ตามคนคนนั้น และกลับมาใส่ใจ ตัวคุณเอง เมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่คุณดูแลตัวเองดีพอค่ะ เดี๋ยวคนคนนั้นจะกลับมาวิ่งไล่ตามคุณนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อยากให้คุณดูแลตัวเองให้ดีๆก่อน ใส่ใจตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่ คุณอยากจะดูแลนะคะ ก่อนที่คุณจะไปดูแลใคร เมย์อยากให้คุณดูแลตัวเองก่อนนะคะ เติม energy ของตัวเองให้เต็มนะคะ คุณชาวราศีเมถุน เพื่อที่คุณจะได้มีกำลังใจไปต่อกับชีวิตของตัวเอง เพื่อที่จะ คัดกรองสิ่งดีๆ ให้เข้ามาสู่ชีวิตของคุณ เพื่อที่ชีวิตของคุณค่ะ จะได้มีที่ว่างมากพอสำหรับสิ่งดีๆ ที่จะเข้ามาสู่ชีวิตคุณนะคะ คุณชาวราศีเมถุนนะ โอเค เดี๋ยวเมย์ขอไพ่ทาโร่นะคะ บอกสถานการณ์ในเวลานี้ของคุณหน่อยค่ะ เหตุการณ์สถานการณ์รูปแบบความสัมพันธ์ของคุณกับเขา บางท่านนะคะ ความสัมพันธ์นี้ทำให้คุณรู้สึกเสียใจมาก มันเหมือนการโดนแทงข้างหลังอะ บางท่านคุณเจอกับสถานการณ์ที่ถูกแทงข้างหลังอะค่ะ แล้วคุณรู้สึกไม่โอเคมากๆ คนที่คุณรักมากที่สุด คือคนที่ทำร้ายคุณได้มากที่สุด คุณรู้สึกเจ็บมากๆกับการกระทำของคนคนนั้น ในบางท่านนะคะ คุณเลือกที่จะตัดความไม่ชัดเจน ถ้าเกิดว่าคุณกำลังอยู่ในสถานการณ์รักไม่ชัดเจนนะคะ เมย์มองว่าคุณน่าจะตัดความไม่ชัดเจนเนี้ยออกไปด้วยการที่ คุณไปต่อกับชีวิตของตัวเองอะ ชาวราศีเมถุน ในบางท่านเนี่ย พอคุณ move on จากคนคนนี้ คุณได้เจอกับใครบางคนที่เขาเข้ามาสู่ชีวิตของคุณแล้วนะ แต่ในบางท่านนะคะ คุณปิดใจนะ จริงๆอะถ้าคุณจะออกไปจากคนคนนี้หรือว่า move on จากคนคนนี้ คุณสามารถที่จะทำได้นะ เพราะว่าคุณน่าจะได้เจอใครบางคนนะคะ ที่เขาเข้ามาสู่ชีวิตของคุณ ที่เขาเข้ามามอบความรักให้กับคุณนะคะ ในบางท่านนะ สถานการณ์ความรักของคุณนะคะ มันมีให้เลือกมากกว่าหนึ่งอะ ไม่ค่ารู้สึกว่าในบางท่าน เขาน่าจะมีตัวเลือกอะ ความสัมพันธ์นี้ทำให้คุณรู้สึกเสียใจมากๆเลยนะ แล้วก็ปล่อยให้คุณรอคอยอยู่สักพักเลยอะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณจะต้องรอ เมย์ไม่รู้ว่าคุณรออะไรอะแต่ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณต้องรออะ คุณต้องรออะ คือ energy หน้าไพ่ประมาณว่าคุณต้องรออะถ้าคุณอยากไปต่อกับคนคนนี้หรือว่าถ้าคุณอยากได้บางสิ่งบางอย่างจากคนคนนี้คุณต้องรอ แล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่า คุณรอจนคุณรอไม่ไหวแล้วอะ บางท่าน สถานการณ์มันไม่ชัดเจนนะคะรูปแบบความสัมพันธ์ของคุณมันอยู่ในรูปแบบความไม่ชัดเจนแล้วก็ เขาอาจจะมีตัวเลือกในความสัมพันธ์ บางท่าน คุณอยู่กับสถานการณ์ที่ มีใครบางคนเข้ามาแทรกกลางระหว่างคุณกับเขา มันเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกแย่มากๆ toxic มากๆเลยค่ะเหมือนโดนแทงข้างหลังมาด้วยอะทั้งๆที่คุณให้ใจเขาไปเยอะมากเลยนะทั้งๆที่คุณให้ทั้งความรักความหวังดีความซื่อสัตย์คนคนนี้ได้ความรักได้ความน่ารักจากคุณได้สิ่งดีๆจากคุณไปเยอะมาก แต่การที่เขามาทำกับคุณแบบเนี้ยบางท่านเขาแทงข้างหลังคุณแอบมีคนอื่นโดยที่ไม่ได้บอกคุณหรือว่าคุณไปรับรู้บางอย่างมาแล้วมันทำให้คุณรู้สึกเสียใจแล้วก็ทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันหนักหน่วงอะไม่น่ามาทำแบบนี้กันเลยอะมันเลยทำให้คุณรู้สึกเสียใจมากๆและเจ็บปวดมากๆในบางท่านนะคุณรู้สึกว่าเจ็บกว่านี้ไม่มีอีกแล้วแล้วมันทำให้คุณนะคะเดินออกจากความสัมพันธ์นี้จริงๆอะเมย์มองว่ามีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วนะสำหรับบางท่านที่คุณ move on แล้วอะค่ะสำหรับบางท่านที่คุณไม่ได้stand by รอเขาอยู่ตรงนั้นแล้วอะเมย์แค่รู้สึกว่าคุณน่าจะมีคนใหม่ๆก้าวเข้ามาสู่ชีวิตของคุณแล้วด้วยแต่ทีเนี้ยคุณอาจจะรู้สึก เขายังไม่ใช่คนที่เข้ามาใหม่เนาะเขายังไม่ใช่มันเลยทำให้คุณนะคะปิดใจแล้วก็รู้สึกว่าเวลาเนี้ยคือก็คุยได้แต่ถ้าให้พัฒนาความสัมพันธ์ไปจนถึงแบบแต่งงานมีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยคุณแค่รู้สึกว่าคุณยังไม่ค่อยพร้อมไม่ต้องใช้คำว่ายังไม่ค่อยพร้อมนะเพราะว่าในบางท่านเนี่ยคุณน่าจะแบบ move on มาแล้วล่ะแล้วก็อาจจะเหมือนแบบยังคงติดค้างกับเรื่องเดิมๆอยู่อะค่ะ move on ได้ 100% ไหมเมย์แค่รู้สึกว่ายังไม่ถึง 100% เดี๋ยวเมย์ขอดูในเดือนมิถุนายนนี้หน่อยนะคะ เดือนมิถุนายนนี้ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างนะ ไม่อยากให้คุณไปต่อกับชีวิตของตัวเองนะ ชาวราศีเมถุน เพราะว่าถ้าคุณกลับไปในความสัมพันธ์นี้อะค่ะ มันก็จะเหมือนเดิมนะ ความเสียใจ ปัญหา ประเด็น ดราม่าที่คุณไปรู้มา มันจะยังคงติดค้างอยู่ในใจคุณ เอาไม่ออก คุณจะลบมันยังไง มันก็ลบไม่ออกนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณ move on ได้ เมย์อยากให้คุณ move on นะ จริงๆอะในบางท่านคุณน่าจะมีคนเข้ามาสู่ชีวิตของคุณแล้วล่ะ แต่คุณน่าจะไม่ได้สนใจ เพราะว่า คุณน่าจะเหมือนแบบยังอยากกลับไปหาคนคนนี้อยู่อะค่ะ ยังคงอยากที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะสำหรับบางท่านที่คุณตัดทิ้งแล้วอะคุณตัดคนคนนี้ทิ้งแล้วอะค่ะ เมย์ค่ะรู้สึกว่า คุณน่าจะยัง อยากฮีลตัวเองมากกว่า หรือว่ายังไม่เปิดใจให้กับคนที่จะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณนะคะ คุณยังไปสนใจในเรื่องอื่นๆ มากกว่าที่จะสนใจในเรื่องของความรักอะค่ะ คือเมื่อไหร่ก็ได้อะไรแบบนี้ค่ะ สำหรับบางท่านที่คุณเป็นครอบครัวกันแล้วอะยังไงเมย์ก็มองว่าครอบครัวของคุณนะคะ คุณก็จะยังคงรักษาไว้ คุณก็ยังคงอยากที่จะรักษาครอบครัวของคุณไว้อะค่ะ มันมีไพ่ของการให้โอกาสนะคะ ขึ้นมาตรงเนี้ย ถ้าคุณกลับไปในความสัมพันธ์นี้ มันจะเหมือนเดิมนะคะ มันจะไม่มีอะไรดีขึ้น มันจะนำพาคุณสู่จุดที่เหมือนเดิม หรืออาจจะทำให้คุณรู้สึกแย่กว่าเดิม ไม่อยากให้คุณ move on จริงๆนะ เพราะว่ามันมีคนมารอคุณที่หน้าประตูแล้วอะสำหรับบางท่านเนี่ยคุณน่าจะมีแล้วอะค่ะ เป็นคนใหม่ๆที่เข้ามาสู่ชีวิตของคุณน่ะสำหรับบางท่านที่คุณยังไม่ move on อะแล้วคุณคิดที่จะกลับไป เมย์จะบอกกับคุณอย่างหนึ่งนะคะว่า ความสัมพันธ์เนี้ยถ้าคุณกลับไปมันก็จะเหมือนเดิม มันจะไม่มีอะไรที่ดีขึ้นกว่าเดิม มันอาจจะมีแบบดีขึ้นแค่ช่วงแรกๆเท่านั้นนะคะ แต่หลังจากนั้นเนี่ยความรักความสัมพันธ์ของคุณมันอาจจะเหมือนเดิม และก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกแย่ยิ่งกว่าเดิม อันนี้คือสิ่งที่เมย์อยากจะบอกกับคุณ แล้วก็สำหรับบางท่านที่ move on แล้ว เมย์ว่าเดี๋ยวคุณจะได้เจอกับคนใหม่ๆ ที่จะก้าวเข้ามาสู่ชีวิตของคุณค่ะ คุณจะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ กับตัวเองหลาย ๆ อย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การเงิน ความสำเร็จนะคะ แล้วก็ความรักก็ด้วย เมย์แค่รู้สึกว่าเดี๋ยวจะมีคนใหม่ๆ เข้ามามอบความรักให้กับคุณ เข้ามาขอโอกาสจากคุณ มาทำให้คุณรู้สึกว่าการเริ่มต้นใหม่เนี่ย มันทำให้หัวใจของคุณนะคะ ได้กลับมากระชุ่มกระชวยอีกครั้งหนึ่ง คุณจะรู้สึกว่าชีวิตมัน happy คุณจะรู้สึกว่าเราไม่ได้มีความสุขแบบเนี้ยมานานแล้วนะ อะไรแบบเนี้ยค่ะ เมย์รู้สึกว่าถ้าคุณ move on นะ คุณไม่เหงาหรอกจริงๆ ถ้าคุณ move on นะคะ คุณไม่เหงาหรอก แต่ทีเนี้ยคุณจะต้องเปิดใจ แล้วก็ตัดคนคนนี้ทิ้งให้ได้ อันนี้คือของพูดแบบตรงๆเลยก็คือคุณจะต้องตัดคนคนนี้ทิ้งให้ได้ค่ะ ตัดความสัมพันธ์นี้ทิ้งให้ได้ เพราะว่าถ้าในเวลาเนี้ยคุณรู้สึกว่า อยู่แล้วมันแย่การให้ความยุติธรรมกับตัวเองอะค่ะ การที่กลับมาดูแลตัวเองใส่ใจความรู้สึกของตัวเองเนี่ยมันรู้สึกว่าในเวลาเนี้ยมันควรที่จะเป็นสิ่งที่คุณต้องทำอะ ถ้าคุณรู้สึกว่า เจ็บจนไม่ไหวละ รู้สึก เจ็บปวดมากๆอะไรแบบเนี้ย การที่คุณ move on ออกมาค่ะ มันเป็นทางแก้ไขปัญหาที่มันแฟร์กับคุณที่สุดแล้วอะ มันไม่มีเหตุผลที่คุณจะต้องทนอยู่ให้ใครบางคนนะคะทำร้ายความรู้สึกคุณซ้ำๆนะ มันไม่มีเหตุผลที่คุณจะต้องทนอยู่ให้ใครบางคนนะคะรังแกหัวใจของคุณซ้ำๆอ่ะคุณชาวราศีเมถุน ไม่อยากให้คุณนะคะ move on จริงๆสำหรับบางท่านที่คุณยังไม่ได้ move on แล้ว มีความคิดที่อยากจะกลับไปอะค่ะ ถามว่าคุณกลับไปได้ไหม ได้ค่ะ เป็นการตัดสินใจของคุณเลย แต่ทีนี้ ก็อย่างที่ไพ่บอกก็คือกลับไปมันก็จะเหมือนเดิม หรืออาจจะทำให้คุณรู้สึกแย่กว่าเดิม มันอาจจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นหลังจากที่คุณกลับไป แต่ มันน่าจะเกิดขึ้นได้ไม่นานนะคะ สักพักหนึ่งมันก็จะพาคุณสู่จุดที่เอาอีกแล้วหรอ ทำแบบนี้อีกแล้วหรอ อะไรประมาณนี้ค่ะ แต่สำหรับคนที่คุณ move on แล้วอะค่ะ เมย์ก็ดีใจกับคุณด้วยค่ะ ที่คุณหลุดพ้นจากพลังงาน toxic นี้ พลังงานของคนคนหนึ่งที่ ทำร้ายจิตใจของคุณ แล้วก็ ทำให้คุณรู้สึก เสียใจมากๆอะค่ะ คือบาดแผลที่คุณได้มาเนี่ย มันมาจากคนคนนี้อะ การที่แทงข้างหลังคุณ แล้วก็ต่อหน้าเขาอาจจะแบบรักคุณมาก แต่ลับหลังก็คือเขาอาจจะไม่ได้ทำเหมือนกับที่เขาพูด หรือว่าเขาอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ ยังบอกคุณไม่หมดอะไรแบบนี้ค่ะ ยังไม่กล้าที่จะบอกคุณอะไรแบบนี้ แล้วมันทำให้คุณนะคะไปรู้เองสำหรับบางท่านที่คุณ move on แล้วอะค่ะ เมย์ก็ยินดีด้วยมากๆ เพราะว่า มันมีโอกาสที่คุณจะได้เริ่มต้นใหม่กับสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะก้าวเข้ามาสู่ชีวิตของคุณ แล้วนอกเหนือจากนั้นก็คือสิ่งที่คุณจะได้กลับมาค่ะ ก็คือความน่ารักของคุณ เสียงหัวเราะของคุณ รอยยิ้มของคุณนะคะ แล้วก็กำลังใจของคุณนะคะ สิ่งดีๆที่คุณเคยสูญเสียไป ความสุขที่คุณเคยสูญเสียไปอะค่ะ จากเนี้ยเดี๋ยวคุณจะได้มันคืนแล้วนะสำหรับบางท่านที่คุณ move on แล้วอะค่ะ จากเนี้ยคุณจะได้มันคืนแล้วนะ ผู้หญิงที่น่ารักมากๆ ผู้ชายที่ ดูเท่มากๆอะค่ะ คุณอาจจะเสียเขาไปนะช่วงเวลาหนึ่งที่คุณอยู่ในความสัมพันธ์ toxic แบบนี้อะ แต่ต่อจากนี้ไปอะค่ะ คุณจะได้ผู้หญิงคนนั้น ผู้ชายคนนั้นกลับคืนมาสู่คุณแล้วนะ คุณชาวราศีเมถุนนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับ EP นี้นะคะ ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้คุณสุขสมหวังในเรื่องราวของความรัก